สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผม พอดีไปเดินร้านของเก่านะครับ ไปเจอหินเจียนะ หินเจีย ยี่ห้อเนี่ยดูสภาพมันนะครับ โอ้โหมันไม่รู้ว่าตากแดดตากฝนอะไรมา สนิมขึ้นเต็มเลย แต่ยังหมุนได้นะ เนี่ย สนิม แต่ว่าสายนะครับสายนี่ สายโดนตัดออกไปแล้วนะครับผมสแตนเลสตัวนี้นะครับก็ใช้ได้ดีนะตัวนี้ก็ใช้ได้ดีราคา น่าจะ600-700นี่แหละครับผม มาดูอ่านออกไหมลองดูโอ้ โอ้โอ้ออกเฉย นะ เวลาขันก็เอามือคนนึงปลดล็อกโอ้โห สนิมเนาะพี่น้อง สนิมติดเลย แต่ว่าฝืดครับผม น่าจะแช่น้ำโดนน้ำหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจ นะครับ เดี๋ยว อันดับแรกเลยนะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผม ผมก็จะเอามิเตอร์นี่แหละตอนแรกก็เสี่ยงดวงนะ แต่มีเพื่อนเพื่อนแนะนำผมมาว่าอย่าไปเสี่ยงนะครับ มันมีวิธีทดสอบอยู่เขาบอก ให้หามิเตอร์นะครับมิเตอร์แบบไหนก็ได้แล้วตั้งไว้ที่ย่าน ความต่อเนื่องนะครับความต่อเนื่องก็คือเวลาเราวัดเนี่ยมันจะมีเสียงปิ๊บ ไม่มี มิเตอร์ไม่ดีหรือเปล่า เนี่ยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้ไปนะ ให้ไปเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับผมเปิดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็ สายไฟที่มันโดนตัดมานะแล้วก็จี้นะแล้วก็ดูมิเตอร์นะครับ นะแล้วก็จี้ใส่บวกกับคนละเส้นนะอย่าไปจี้เส้นเดียวกันจี้คนละเส้นนะครับ แล้วก็จี้เส้นนี้เส้นหนึ่งนะ สีแดงเส้นหนึ่งสีดำเส้นหนึ่งนะครับเอา จี้ได้ไหมนี่นี่ จับไม่ถนัดนะ นั่นนะ โอ้ จี้แบบนี้นะอ่ะ ติดละรู้ว่าติดนะ แล้วก็จี้นี้เส้นหนึ่ง ไม่ขึ้นนะนะสวิตช์มีปัญหาไหม หรือว่าสายเป็นที่สาย ถ้าเราจี้ตัวนี้ติดนะ แล้วทีนี้เรามาจี้เส้นนี้ เนี่ยนิ่งเลยนะครับ ถ้ามันนิ่งอย่างนี้เขาบอกว่ามันไม่ติดนะครับเดี๋ยวผม จับดีดีหน่อย นะ เดี๋ยวลงไปขยับสวิตช์หน่อย เปิดสักหน่อยเนาะไหนๆก็ขาดแล้ว ไม่ถนัดนะระวังมือหน่อยนะ เนี่ย เปิดหน่อย สายน่าจะสายเดิมมันอยู่นะครับเพราะว่ามันเหนียว สายเดิมน่าจะสายเดิมเนี่ยมันเหนียวเหนียว สายเดิมของเขาเนี่ยเหนียวดีนะ เหนียวดี ถือว่าใช้ได้เลยเกรดนี้ยี่ห้อนี้ ครับสายเหนียวดี มันไม่ชัด เอางี้ไปเลย ให้มันเห็น ตอนนี้ลองวัดใหม่เนาะ ลองวัดใหม่เราเปิดสวิตช์แล้วเนาะ แต่สายดำนะ สายดำ นิ่งเลย นิ่งครับผม ขยับดิ ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ อ่ะ อันดับต่อไปเราเช็คไม่ขึ้นนะ โอ้โห เราเปิดก้นมันดูเลยนะครับ เผื่อสายมันขาดหน่อย สนิมเนาะ ซื้อเอาก็ ตัวนี้ได้มาราคา50 บาทนะครับเนี่ย ร้าน ขายของเก่าเขา ขายให้50 บาทนะครับ ดูสภาพครับ คิดว่าน่าจะติดไหมทุกท่าน เดี๋ยวดูสวิตช์ก่อนนะครับ แต่ดูทุ่นยังได้นะครับทุ่นยังพอนั่นอยู่ แต่ดูสวิตช์ก่อน สวิตช์มีปิดเปิดมันเป็นยังไง ดูเช็คสายไฟเข้าออกก่อนนะครับ สีฟ้า อันนี้สีฟ้า สีฟ้ามีไฟนะสีฟ้า เช็คแล้ว ทีนี้สี น้ำตาล สีน้ำตาลก็มีไฟ คือสายไม่ขาดในอ่ะพูดง่ายๆ แต่ทีนี้ จะมาวัดดู ฟินคอยมันสิ มันเข้าเส้นไหนไปเส้นไหนเนี่ย มันขาดในไหมเนี่ย ตัวนี้มันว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 นตัวนี้มันวนเข้านี่ตัวนี้มันวนออกนี่ ตัวนี้มันไปเข้านี่ ไอ้มันก็ขึ้นค่าโอห์มอยู่ดิ มัดไม่ขาดนะเนี่ย ดูมัดก็ไม่ขาด มัดไม่ขาดมันน่าจะติดอยู่นะ โอ้เครื่องนี้น่าจะติด <coughs> เครื่องนี้น่าจะติดนะเดี๋ยวลอง ไอ้นี่ก่อนนะ ลองปอกสายแล้วพันสายแล้วสตาร์ทไป กดสวิตช์ลองดูครับผม ปอกสายกัน ปอกยาก ลองหาสายไฟเก่ามาใส่เนาะ <coughs> ฟุกก็คือติดนะครับนี่ฟุกก็คือ อันดับแรกก็สอดตัวตรงนี้กัน สอดแล้วก็สอดหานี้กัน แล้วก็ รัดไว้นะครับแล้วก็หาเทปพันไว้สักหน่อย เทปพันไว้ กันพลาดครับ เดี๋ยวถ้ามันติดเราค่อยไปหาสายใหม่มาใส่ ตอนนี้ก็คือพันไว้ให้มันดู ไม่ช็อตตัวเองก่อน โอเค แล้วก็อันนี้เข้าไป มันอยู่ข้างบนเนาะ โอ้ไม่ได้มันติดตัวนี้ด้วยสิ ได้ไหม สายมันน้อยสิไม่ได้เลย ไม่ได้ ผิดพลาดแล้ว ทำไงทีนี้ เอา ลองเอาแบบนี้ล็อกเสียบสวิตช์ดูก่อน เผื่อมันติดนะแล้วค่อยแก้ไขใหม่ เดี๋ยว ตรงนี้ล็อกไว้ก่อนดีไหม กันมันหล่นเนาะอ่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวค่อยกดสตาร์ทลองดูนะครับเสียบสวิตช์ก่อน เสียบแล้ว มีไฟแล้วด้วยนี่ กดเลยเนาะ โอ้ เครื่องติดนะ ติดแต่ไฟแลบครับผม เครื่องติดแต่ไฟแลบนะ ไฟมันแลบจุดไหนดูสิ คำว่าแลบมันก็มีหลายองค์ประกอบอาจจะถ่านใกล้หมดหรือเปล่า ถ่านใกล้หมดก็แลบได้นะเนี่ยเห็นไหมถ่านมันลงไปต่ำเลย นะ ถ่านมันลงไปต่ำเลยเรา งัดไอ้นี้ขึ้นมากัน เห็นไหม ถ้าท่านเห็นไหม เอาออกไว้ข้างๆนะ ถ่านตัวนี้ ถ้าถ่านใกล้หมดนี่ก็แรบได้นะ ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมตัวนี้ลองดูเอาขึ้นมาดูก่อน ถอดตัวนี้ แล้วก็งัดขึ้นมา นี่เห็นไหม ถ่านก็ ถามว่ามันพอมีไหมมันก็พอมีนะแต่ว่า สงสัยน่าจะทุ่นไปแล้ว ทุ่นน่าจะมีปัญหาครับผมน่าจะ อาจจะขัดนิดนึงได้ไหม เอาทุ่นมาขัดแล้วมันน่าจะ ตอนนี้ทุ่นน่าจะสกปรก เดี๋ยวลองกด ประกอบขึ้นกัน ลองขัดทุ่นมัน เผื่อมันนั่น เผื่อทุ่นโดนน้ำ ลงไป ปึ๊บ กดลงไป เนี่ยแล้วก็ ทุ่นตัวนี้ ตอนแรกมันหมุนฝืดๆตอนนี้มันคล่องแล้วเลย เสียบปลั๊กเล่นดีกว่า อ่ะลองกดใหม่ดูดิ ขีดจับไปลองดูว่ามันจะ spark ไหมนะ ก็เสียงแบบนี้น่าจะ ทุ่นไปแล้ว แต่ว่าก็อาจจะเดี๋ยวหาถ่านมาลองเปลี่ยนดูก่อน เผื่อมันหายเนาะ หรืออาจจะขัดทุ่นหน่อยนึงนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ 50 บาท เนาะ เจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ